ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสาม ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
พระเจ้าผู้ดำรงเป็นนิตย์เป็นที่อาศัยของท่าน และพระกรนิรันดร์รับรองท่านอยู่ พระองค์ทรงผลักศัตรูให้ออกไปพ้นหน้าท่าน และตรัสว่าทำลายเสียเถอะ
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าข้าพเจ้าจะเห็นพระคุณของพระเจ้าในที่แผ่นดินของคนเป็น จงรอคอยพระเจ้า จงเข้มแข็ง และให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด เออ จงรอคอยพระเจ้า
ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงพักสงบอยู่ในอ้อมแขนนิรันดร์ของเรา ลูกเอ๋ย ความอ่อนแอเป็นสิ่งที่ช่วยให้เจ้าตระหนักได้ถึงความยิ่งใหญ่ของเรา และเป็นโอกาสที่ช่วยเสริมสร้างให้จิตวิญญาณของเจ้าเติบโตและเข้มแข็งมากขึ้น เมื่อความอ่อนแอของเจ้าทำให้เจ้าผิดหวัง จงอย่ามัวคร่ำครวญถึงความอ่อนแอนั้นหรือต่อว่าตนเองเลย แต่จงเงยหน้ามองดูเราและความยิ่งใหญ่ของเรา ลูกเอ๋ย จงชื่นบานอยู่ในกำลังอันล้นเหลือของเราที่มีพร้อมสำหรับเจ้าเสมอ จงอย่ารีบร้อนใช้ชีวิตในวันนี้ และจงพึ่งพาในเราอยู่เสมอด้วยใจชื่นบาน จงขอบคุณเราสำหรับทุกๆความขัดสน ซึ่งเป็นสิ่งที่เสริมสร้างความไว้วางใจของเจ้า ลูกเอ๋ย หากเจ้ามองย้อนกลับไปดูหนทางที่ผ่านมา เจ้าก็จะเห็นว่าวันคืนที่เจ้าต้องพบกับความอ่อนแอเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากที่สุด ทำให้เจ้าเปลี่ยนแปลงและสนิทสนมกับเรามากขึ้น อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
Love is patient, love is kind. It doesn't envy, it doesn't boast, it's not proud. He showed me real love. 나의 영원한 목마름을 채워준 그 사랑. I need you, Lord Jesus Christ, even as time goes by. I will be by your side. You set me free, you die on the cross to save my life. So I will worship you, praise you, and walk with you. My heart belongs to you. I give the highest praise, you are the one and only God.
สำคัญและมีความหมาย เหนือกว่าสิ่งใด หัวใจเป็นของพระองค์ มากกว่าชีวิต ที่ยังมีลมหายใจ ตราบถึงวันสุดท้าย จะขอมีเพียงพระองค์ และพระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการ